<coughs> ครับ มื้อนี้มาส่งย่าหมวยเนาะ มาเบิ่งทางหลังบ้านดู มาส่งอยู่บ้านเหล่าถาวรบึงกาฬ มาหาปู่ก่อนบัดนี้ ลาว ใส่แล้ว ลาวเฮ็ดหยังล่ะ
กำลังเก็บผักเก็บหยัง ฮู้ว่ามีลาบกำลัง
<laughs> เออ ซื้อลาบมาฝากเพิ่น
ยอดผักกะเดามันจะแซ่บ
ลาบดิบ ลาบงัวดิบ มักขมๆ ว่าซั่น เฮ็ดหยังพ่อ
เอาผัก
โอ้
ผักกับก้อย
งามแท้ โอ้
ผักกะเดา
ผักกะเดายอดงามแท้พุ้นน่ะ ป๊าด งาม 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 เออ ป๊าด คืองามแท้ บ่ต้องเอาหลายเด้อ ลูกบ่กินนำเด้อ นะ ได้ยินบ่
พอแล้ว กิน เออ บ่เบิดเลย
เออ ผู้เดียวกินผู้เดียวมา มื้อเช้าก็นึ่งข้าวอยู่บ่
ฮะ
มื้อเช้าก็นึ่งข้าวอยู่บ่
บ่ได้ยิน
นึ่งข้าวอยู่บ่มื้อเช้านี่
นึ่งอยู่
ติ
ข้าวเต็มติ๊บอยู่
ติ บ่กินนำดอก ถามซื่อๆ
มาไว้ก็มี มาไว้แต่มื้อเช้า นึ่งกินเดี๋ยวนี้ก็ได้
บ่ มาบัดนี้ เพราะว่าสิฟ้าวกลับนะ บ่กินนำดอกข้าวนะ ซื้อมาให้ซื่อๆ <coughs> ลาวเก็บผักกะเดามากินกับลาบตั๊ว
ตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดหยัง
กำลังฆ่าปลาสามตัวแล้ว
บ่
ฆ่าปลาข่อ จักมาแต่ไส ปลาข่อ
ย่างซื้อว่าซั่นมันว่า
นี่บ่ มองแล้วกิน ปลาคือมีแต่มด เดี๋ยวเจ็บบ่ดูน่ะ มดน่ะ
มดหยัง
โอ้ย มดไอ้น้อย มดคัน เดี๋ยวดูเต็มอยู่พุ้น เฮ้ย อย่าฟ้าวเด้อ มด มด
ใช่เหรอ ถ้าแม่ไปไหน
เดี๋ยวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มด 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 เดี๋ยวกวดก่อน ออก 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 มด มด มด
มด
เพิ่นเห็นหุงบ่
มดอยู่ไส
ถอยออก ถอยออก
บ่เคยมีมดนะ
กวดออกอยู่นำใต้ตีนมัน <laughs> ตาฟางเลยพี่น้อง <laughs> ตาฟางแล้ว บัดนี้เวลาเพิ่นกินข้าวเพิ่นก็บ่ปูสาดดอก นั่งโลดแม่นบ่ หึ แม่
บ่ปูแล้ว อ๋อ นั่งบ่เพิ่น
อ๋อ นั่งเลย อ๋อ นั่ง
อาสนะ
นั่งอาสนะ
สินอนนี่บ่
บ่
คันบ่นอนก็กินข้าวซะกัน
บ่ยาก ซื้อมา
กินข้าวซะไป
<laughs> ซื้อมาให้ได้พออะไรกิน บัดนี้ซะละแนวกินเหล้า เอาหมวยมาแม่ อีหล่ามาแม่
เดี๋ยวสิบอก เอาละ เอาไฟให้เราไปให้
<coughs>
ฟอยหลายกะด้อ
บ่เอาดอกย่า บ่เอาดอก
เอาไว้เฮ็ดหยังหลายก่อน
บ่ คันหลายก็เอาจักอันสองอัน มาอีหล่ามา เอามาให้ปู่มา
ไปหา
ยาดีเด้นี่
โอ้ย ยอดแหม
เออ
ยอดงามคัก
เอาลาบ
เฒ่า
เอามากินกับก้อย
หาจานมาไขออกดู เป็นตากินบ่ ไปหาจานมา จานมาไขให้ลาว เจ้าก็ซิมเบิ่งก็ได้ว่าฝีมือเป็นจั่งใด
เอาฟอยฝากไปให้แม่ดองจักสองสามคันแหน่
หูตึง
ไม้กวาด
เอาให้มาสะก่อน
ก็เอาให้ลูก บัดนี้เอาไปให้แม่ดอง ไปเอา ไปเอาสามคัน เอาสอง
บ่ อย่าเอาหลายเด้อ
เอาสองก็ได้ไป
เดี๋ยวกินข้าวนั่งลงก่อน บ่เป็นหยัง
สิเมืออยู่บ่
เออ จักหน่อย จักหน่อย จัก 10 นาที
สินอน
เอาลอง อันนี้ซื้อลาบจากไอ้โนนสมบูรณ์มาฝาก บ้านนาอุดม ดอนอุดมเนาะ
เอานี่ก่อน
เออ เอาไปให้ปู่
ซื้ออยู่บ้านโนนสมบูรณ์ลาบ
ให้ปู่
ซื้อโนนสมบูรณ์ลาบ ซื้ออยู่โนนสมบูรณ์
เอากลับบัดนี้
โอ้ ขอบใจหลาย
ใจแฮง
เพิ่นถืกใจ
มันมาจ่อกองข้าวนี่บ่หมด
เอาไว้ให้ปู่อีกล่ะนี่
ลูกว่ามันจ่อกองข้าวนี่บ่
นั่งลงนี่แม่ล่ะ นั่งลงนี่แม่ นั่งลงทุจ้า
มาอยู่
เออ บ่กินน้ำ บ่กินน้ำ
นี่ นี่ เอาให้ซิม
ซิมเบิ่ง
ให้กิน ให้กิน
เอา เดี๋ยว อัน แม่นั่งเก้าอี้หันมาพี้ เพราะว่าสิบ่ได้ไอ้นั่นอยู่โดน เอา อาหมวยแจกจั่งใดล่ะ มันไปแจกย่าเด้บัดนี้ ย่าว่ามีเงินใช้ แจกย่าเด้อ ให้ย่านั่งก่อน อีหล่าก็นั่งลงตั๊วเนาะ
นี่แหละเอาเงินไผมาให้ เงินพ่อ
บ่ได้ผูกแขนสงกรานต์
เออ สร้างเถาะ ยากๆ อวยพรด้วยปากก็พอ ยกมือ ยกมือ เอาทุกคนน่ะ เอายกมือ อาหมวยแม่แม่ เอารับพรสงกรานต์
ได้ฮอดใจ สาธุเด้อ ลูกมาสมบุญสมคุณพ่อแม่ ให้หลายปานนี้ ทั้งดูแล ทั้งแนวอยู่แนวกิน
เออ
ขอลูกให้มื้อเช้า ให้กลับคืนหาลูก ให้ยามมื้อแลงไก่คืนมา
ให้พรอาหมวยจะไปขอนแก่นนี่แหม
พันเท่าเด้อ
จะไปขอนแก่นนั่นน่ะ อวยพรไปขอนแก่นน่ะ
สาธุ
ไปขอนแก่นแหม
ประสบความสำเร็จส่วนสุอย่าง ไปขอนแก่น ไปแข่งกอล์ฟให้ได้อันดับหนึ่งมา
นั่น สาธุ อะไร ยิ้ม เอามายิ้ม
สุขภาพแข็งแรง
ผูกแขนเด้อ
บ่ผูกก็ได้ บ่เป็นหยัง
ให้เจริญรุ่งเรืองในครอบครัว หน้าที่การงาน ขอให้ลูกผู้ข้าเทวดาเป็นสักขีพยานเด้อ ขอให้ลูกผู้ข้า เทิงลูกใภ้ลูกชาย เทิงหลาน ครูเกียรติ ครูบุญเลิศ นางหมวย ขอให้พระคุณพระคุ้มครอง เทวดารักษา เทวดาคุ้มครองเด้อหล่ะเด้อ ไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัย ให้อยู่ดีมีแฮง
คือเสื้อทีมที่แม่กับลูกนี่สีเหลืองไอ้ห้อยเด้
ลูกดูแลแม่เป็น สาธุ สาธุ
ครับ สวัสดีครับ
คือว่า
<laughs> ไอ้แม่นผู้ใดอันนั้น
ไอ้เบ้ลูกไอ้บังไง
เอ้า ซั่นติ โอ้ เอาเป็น เอ้า เป็นผู้จังซี่ติ เอ้า กลับเลยเด้เนี่ย ใส่ยาดีแล้วปู่ <laughs> เนี่ย
ลูกได้ดูแลแม่ดี ลูก เวลาลูกแก่มา ให้ลูกได้ดูแลพ่อแม่คืนคือกัน
โอ้ ไอ้พ่อกินเข้าไปแล้วมันเป็นจังได๋ มันดีบ่ กินเข้าไปแล้วมันดีบ่
คือนักเกิด
ยาใส่
เมีย ผอ.
ดอง ดองกินตลอด
เป็นพี่น้องกัน
หลายปีแล้วกินมันกินแต่แนวเดียวนี่
อันนี้ลูกสาว
ดองน้ำตาล
สุขภาพก็ดี
เออ ตกไม้ควายชนเลือดค้าง
เพิ่นยังเว้าเรื่องพยาวัดอยู่นี่
เอาพ่อใหญ่วัดก็
เขาตก
ไปหาหมอก็มาเมื่อวานนี้
เขาไปหาหมอหมดเงินหลายพัน หลายหมื่น มันมาหาพ่อนี่ พ่อบอกให้ มันดีย้อนเด้ ดีย้อนมันก็ซื้อเหล้ามาให้ขวดหนึ่งกับเงิน 40 บาท สมัยนั้น
ฟังความไปหาพ่อใหญ่กองหาสูบยามือ
เอ้า เป็นน้ำกอดสูบยาบ่ได้เด้
เอาก็บ่ฟังความเลย ย่างไปสั่งไปบ่ให้รถ
บอกบ่ฟังก็ลอยไป ปล่อยก่อน
ปล่อย
นี่ ตกไม้ควายชน ตกเฮือนตกซาน ตกหยังแก้ได้หมด ตกงัวตกควาย ตกคันดอกคันใด เลือดค้าง เลือดค้างอยู่ข้างใน
เปลี่ยนไปในทางใด
เปลี่ยนแปลงทางอ้วน
<laughs> โอ้ย ดีดีดี เพราะว่าตะกี้มาเฮือนสมัยตะกี้มีแต่คนว่าคือจ่อยตายแท้นะ เออ
ตอนนี้อ้วนแล้ว
เออ เนี่ย คืออ้วนบ่บัดนี้
เสียบลูกชิ้นตะกี้
เออ มายามใดก็สมาจ่อยแท้ว่าซั่นน่ะเนาะ มีแต่ท้วงแนวเดียว
ก็ท้วงแนวเดียวเจ้ามัน
ก็เลย อ้วนเนาะ เออ อ้วนบ่บัดนี้วะ
พันอ้วนมันก็บ่อ้วนสิมีเนาะ แม่ก็อ้วน
เพิ่นกะอันอายุสูงแล้วก็ต้องอ้วนนี่จักหน่อย แต่เมีย
50 กว่าแล้วบ่
แต่เมียเพิ่นตะกี้ยังหุ่นดี
ไอ้สิ 60
อ้วน
ปีหน้านี่สิก็
บ่ ก็ 60 ปีหน้านี่ก็สิได้นำเขาพร้อม
แต่ยังบ่ทันมี
บ่ได้
เจ้ายังจ่อยๆ
ไอ้บ่แม่นเฒ่าทั่วไปเขาบ่ให้
บ่ เฒ่าราชการ
อันนี้ อันนี้
เมียพ่อใหญ่หวัด
โอ้ย นั่งมาทางรถกำลังเว้าอยู่ว่า เอ้ย สมัยตะกี้นั่น ไอ้ทิดวัด อันเลือดโตขึ้นไปบันไดมันเป็นจังได๋ก็ อันมืด ห้วย เงยหน้าไปก็มืดตึ๊บแล้ว
จำได้บ่ เอเลียง
เออ นึกออก เออ นึกออกแล้ว
น้องพ่อใหญ่เสือ
อ๋อ นึกออก มันภาพ
ส่งโตไปโรงเรียน
ภาพสมัยยัง
พ่อใหญ่เสือค่ะ
นึกออก
ส่งไปสอบ
บัดนี้นี่ อ้ายลาวอยู่ไสตอนนี้
บ้านพูนอยู่บ้านแพง ไอ้เสิร์ช
ฮะ
ไอ้เสิร์ชอยู่บ้านแพง
บ่ อ้าย
อยู่บ้านแพง
ไอ้วัดนี่แหม
ไอ้วัดอยู่นี่ละ แล้วเราถาวร
เออ ที่ถามหมายถึงไอ้ทิดวัดนี่ล่ะ
เราถาวรนี่ล่ะ
แล้วก็สบายดี
แล้วศูนย์นมลูกแล้ว
ที่ไอ้ฝากความถึงลาวเด้อว่า อันนั้นเสียงเลือดถาม เว้าถึงอยู่ว่าอันที่ว่าขึ้นไปบันไดน่ะมืดตึ๊บ
ไปบันไดเมียที่เหลือ เมียสิเหลืออีปูนจะกินเมียท้องเนาะ มันลงขะไดมันป๋าสิน เพิ่นน่ะไปเห็น
สิขึ้นไปบันได
มืดตึบแล่นลงมา พ่อใหญ่วัดจำแต่ความนั้น อีหยัง
ไปเลยหาลังสีเอามา มันกินก้อยนำ
เลิศเลิศ ไอ้โตเห็นหยังว่าจักแล้วมืดตึ๊บเลยว่าซั่นน่ะ
เราสิจำได้บ่
โอ้ย ได้ เราจำได้
เมียพ่อใหญ่เหลือแต่กี้นะ
เอ้า
เมียพ่อใหญ่คำแต่กี้
ไอ้เจี๊ยบลองมาซิมรสชาติดูว่าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นจั่งใด มาซิมมันจะคำดู
เอ้า ปูน
เอาก็เราก็กินแล้ว เริ่มกินแล้วนี่
โทรไปเมื่อวาน
เออ ลาบ
บ่ อันซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดอะนะ
กูเฮ็ดมาให้
ได้หลาย 70 บาท
เจ้าเฮ็ด
นี่แหละ 70 น่ะ
เออ
แล้วสมุนบ่นี่
เออ บ่ นมชมพู่
นมชมพู่
ร้าน
ซิมเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ซิมเบิ่ง
แซ่บสิไปซื้อติ
บ่ โอ้ ระวังมดกัด
มันมาแต่ไส มันมาแต่ไส
เอา กิน กินลูกกิน
โอ้ย มาตอมกระโถนห่าง
ซิมหน่อยๆ
เนื้อหมูหรือเนื้องัวลูก
เอาก็ลาบงัวเนาะ เป็นจั่งใด
70 ขนาดพอออก แม่นอยู่บ่
70 70
น่ะ ก็ได้หลายค่ะ
ซิมเบิ่งก่อน
เอาไข่เอาพร้อม
บ่เผ็ด
นอนนี่บ่ลูก
คันเผ็ดมันกินบ่ได้ผู้เฒ่า
นอน พู้นนอน
บึงกาฬ
นอนบึงกาฬ
เรามัก
บ่นอนเลย บ่นอนอยู่ข้างล่างก็คือนอนข้างบนก็ได้
ไอ้นอนบ่ได้นี่ ไอ้ที่บ่นอนก็ย้อนหั่นเด้ หอบกลางคืนนี่ เข้าโรงพยาบาลนี่
สั้นได้ล่ะนี่
บอกยาย บอกยาย น่า
ป.2 แล้ว สาวกัน
แม่นไผเฒ่า
เลี่ยม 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 เลี่ยม
ลืมฮอดข่อยพ่อใหญ่
เลี่ยม
โอ้ แม่บ่เลี้ยงบ่
เออ
เราจำได้อยู่เด้ล่ะ
บัดนี้นี่ กินมื้อละจักแก้วนี่ กินมื้อละเทื่อบ่ กินมื้อละจักเทื่อ
กินแล้ว
บ่กินมื้อ
ละจักเทื่อวางสิ
กินมื้อละจักเทื่อ
แล้วก็กินก้อยบัดนี้
<laughs> พี่น้อง ตอบไปคนละอย่างเด้อบัดนี้ เออ เออ
ให้กินเหล้าซะก่อนบ่
บ่ ถามมาซื่อว่ามื้อหนึ่งกินจักเทื่อ
โอ้ บอกบ่ถืกแล้ว ติ มันได้เฮ็ดเวียกนี่ เอามากิน
<laughs>
กินออกไป
ไป
เออ
เป็นผ้าฟื้นฟันฟื้น
เที่ยวกินอยู่เบิดมื้อ
กวาดขี้เหงื่อไปถางหญ้า
มาหาพยาบาลปันเถียงกัน ผู้หนึ่งเว้าบ่ฮู้ยิน ผู้หนึ่งเว้าแฮง
แม่
กลางคืนก็ลุก
แม่เขาก็บอก
พุ้นเด้อ แม่ค้าอยู่ข้างนอกพุ้นเด้อ แม่ค้า
เรากินโลด
แม่ของมันสีบอก
เออ ถูกกันหมด
เจ้าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดก็บ่ฟัง
โอ้ ปลาหลายแล้ว ปลาหลายแล้ว
ฟังแล้ว
เออ ปลาหลายแล้ว เทิงปลา
กินเหล้าแล้ว
ปลาค่อ เทิงกบ
บ่ได้ว่าแล้ว
เทิงกบ
เราว่ากินหลาย
เฮ็ดได้ เทื่อ เฮ็ดเวียก
เที่ยวกินอยู่เบิดมื้อสรุปแล้ว ย่างลบไปลบมา
คันกินเหล้าคือเห็นโลดแนวเฮ็ด
อยากเฮ็ดเวียก
งั้นกิน
ฟันฟืนหรือผ่าฟืน หรือถากหญ้า กวาดขี้เหงื่อ มันหลายอย่าง
โอ้
ไปเบิ่งโลด
กินไม่อยากเฮ็ดเวียก
แปนเติด
เศร้าก็บ่
แปนเติด
พอเฮ็ดให้แปนให้สะอาดเลย
ผู้ใดเฮ็ด
กบเอามาแม่ตายเบิดแหม มันคือ
ตาย อุ้ย มันฮ้อน
อุ้ย เอาน้ำแข็งใส่
พ่อปู่
เอาคือตาย
จักว่า
ลูกก็ห้าม เมียก็ห้าม
กบตัวห้าวยังสองตัว
รังสีก็ห้าม บ่ให้พ่อเฮ็ดเวียก ให้อยู่
ไอ้เอาใส่ถังน้ำแข็งมาก็เย็นจ่อยๆ เด้อ
น้ำแข็งมันก็ตายตัว
ติ
กินเหล้ามันก็คือเห็นแนวเฮ็ดโลด
โอ้
น้ำแข็งมันตาย
ก็เอาก็ว่าย่านมันฮ้อนแล้ว โอ้
ย ก็บ่ถาม
มันเป็นจังซั่นติ
นึกว่าสิมันเย็นซั่น
โอ้ย กลายเป็นหวังดีประสงค์ร้าย
เอาไว้จังซั่นบ่เป็นหยัง
กินข้าวมา
บ่ กินรสยาย
บ่ ลูกว่าน่ะ เทื่อหน้าบ่เอา ถ้าส่ำนี้ 50 มันแพงกว่า
เป็นจังได๋
โอ้ยบ่ถามแม่เนาะว่าเอามาใส่กบก็บ่ว่า
ขมบ่ โอ้ย อันนี้ก็หวังดีประสงค์ร้าย
มันก็ส่ำเฮาเอาเข้าแช่แข็งมันก็ตาย
บัดนี้ตายแล้วพวกเจ้าก็ฆ่า
บ่แม่นเฮาเฮ็ด
ก็แล้วแต่ผู้อยู่นี่แล้วบัดนี้ แล้วแต่ผู้อยู่นี่
บ่แม่นเฮาเฮ็ดเอาบ่คักเลยหรอก
ไอ้มักขมติ
ได้อยู่ เดี๋ยวบ้านป้าเก้าคน
ใส่ดีหลายๆ เฮ็ดเขาไปเผ็ด
เขาไปไต่กบกับ
ไอ้ปีนี้ไอ้อายุจักปีแล้ว ปีนี้ อายุจักปีแล้ว อายุ
จะตัวใหญ่
พ.ศ. 68
แน่น
เอาไปลบมันลง เพราะฉะนั้น
สอง
เป็น 101 ปี
ไอ้
68 บ่ทันฮอดดอก
อัน เอา อันนั้นคือทะเบียนบ้านเกิดจริงน่ะ 67 ว่าจั่งซี้นี่แหม นี่เที่ยวหย่อแต่อายุอยู่เรื่อยนี่ อยากหนุ่ม
อยากหนุ่มจังได๋ บ่ไปรับเอาของบ่ มื้อวันที่ 12 13 นี่บ่ไปเอาของบ่
ทะเบียนลาวเป็น พ.ศ. 68 ลาวไปกินพร้อมรุ่นน้อง รุ่นเพิ่นเขาไป เขาว่าลาวผู้น้อย โตน้อยๆ เตี้ยๆ ส่ำมึงนี่มึงตกบ่ได้ดอก
อันนี้ อันนี้นี่
ไปทำงานอยู่ประเทศนอก พ่อบักเหรียญมันเสียใจ มันฝาก
เอาเลยได้มา เอาเลยได้บ่
ได้ที่เห็นบ่
มันให้พ่อถือ
เนี่ย
กระเป๋าเงินเหียมัน พ่อเก็บไว้เอาให้มัน มันก็ทั้งนบทั้ง
เมาแล้ว เมาแล้ว เมาแล้ว
ได้ที่ ได้ที่
เออ
อันนี้ปู่ 101 ปี อันนี้ย่า
จื่อได้ก็ไคอยู่เด้
77 ปี
สมองเราดีอยู่ คันเราจื่อได้น่ะ
ย่างก็บ่ออกฮอยนี่
สบายไปนำกันน่ะ
อันนี้นี่ย่างนี่เหาะไปเลยนี่ เวินเวินเลยนี่
พ่อบักเหรียญถือพ่อมาสองสามมื้อ พ่อมันตายเขา
เอา บ๊ายบายค่ะหมวย บ๊ายบายเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ
พ่อนี่ไปห้าม